เขาเอามอทอสผมไปอ่ะ กล้าดียังไงมาเล่นมอทอส รู้จักแม็กปะ ฝั่งนู้นผู้หญิงแน่เลยคุณหนูซิ เนี่ยคนหนึ่งชื่อมินคนหนึ่งชื่อเฟิร์นเนี่ยโอ้ตายแล้ว
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
Follow me to the future!
กำลังไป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  เฮ้ยซิป ไปโอบากก็แค่นั้นแหละต้องมุดเขาอยู่ฝั่งบูด้วย อ้าวว่ะเอ้ยใครดูที่ใครเขาเล่นมอทอสกัน ฮะ ฮีโร่มีเป็นร้อยมาเล่นอะไรมอทอส สัตว์สักเปียง มาดิโอ้โห ไปอยู่ทำไหนมันจะมาเล่นมอทอสอ่ะ นะเพื่อนๆนะ ฮีโร่เยอะแยะตุ่มแปะ เฮ้ยเมด เห็นไหมนะ ปิกาจูเหมือนเขาเลส เฮ้ยอะไรกันเขาไม่ พูดก็ไม่พูดอะไรก็ไม่อะไร ยืนอยู่ดีๆไปฟันเราเฉยเลยเอ้า เฮ้ยไปทำอะไรให้มันนะ ไปทำอะไรให้ ใช่ไหมคุณลีลาดาครับ แม็กผมไปทำอะไรให้เขาอยู่ดีมาตีผม ค่อยพูดค่อยจากันคนเราเดี๋ยวนี้ใจร้อนไง ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใจร้อนไง โอ้ยสี่คิ้ว
First blood!
โดนมาโดนทั้งเกมโดน
An enemy has been defeated.
มัน execute ใส่ผมเหมือนกันนะ
It's all about me!
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ตายเลยนะ ติดอะไรไม่รู้หน่อยหนึ่ง <coughs> ไม่ตายไม่ตายเลย
Punch him out!
เวลตามมอทอนะ
Spin him around! Alley-oop! An ally has been defeated.
จังหวะเขาดีอยู่นะจังหวะมูลานะ ฆ่าหมอทอฆ่ายา
Child's play!
เอานี่ไหมมังกรเล็กไหม หรือไปเอาเลสก่อน
An ally has been defeated. It's all about me!
ไอ้ฝั่งหนูนะถ้าหมอทอมันเริ่มขยับแล้วแปลว่าฝั่งหนูมันมีคนมานะระวังนะ
You have defeated an enemy.
มันต้องห่วงป้อมนะ เอาเปล่า เอาเปล่า
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
รอบสองนะ <laughs> เป้าหมายเป็นไงพุ่งชนเหรอแก้แค้นที่เฉยเมื่อกี้นะ น้องเนยมาสองรอบเราโดนสองรอบแล้ว รอก่อนรอก่อนน้องเนยยังเหลือน้องเนยตัวหนึ่ง มันมาช่วยกันนะ มาช่วยกันมาช่วยกัน
Shut down.
มันมาช่วยกันนะ
Keep an eye on the tower.
An ally has been defeated.
โอ้โหจะตายแล้วครับ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มันมาช่วยกัน
An enemy has been defeated.
น่าจะไปบนไม่ทันนะ
Your tower has been destroyed.
Follow me to the future! Dragon has been defeated.
<laughs> อะไรนะ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
มันไปทำอะไรคนเดียวไม่ได้หรอครับ <coughs> สิปะ อมไปปล่อยมันไม่ได้อะไรเลยครับ
Your tower has been destroyed.
เอ้า
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate.
Ultimate is not ready.
Shut down. Ultimate.
Punch him out!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
You have defeated an enemy.
มา มาอุ้ย
You have defeated an enemy.
ล้างแค้นก่อน
An ally
ความแค้นล้วนๆเมื่อกี้นี้
Shut down.
พี่แค้นเขาอะไรขนาดนั้นคะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ความแค้นล้วนๆ นะ มันมาแก๊งค้าเรามาลุมเราไง2-1 2-1อยู่แล้ว ตัวตัว ใช่ไหม
ผมก็ไม่ชุบพี่นะคะ
ใช่ไหม ความแค้น แค้นล้วนๆนะ เฮ้ย กดขอบอีกแล้ว ผมนี่ประจำนะ มันติดพร้อมนะครับ ผมมันอยู่เยอะเหมือนกันนะระวังนะ
Ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
วิ่ง
Your team has destroyed a tower.
เห็นจังหวะวิ่งผ่านปอปีเลยครับเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ วิ่งไปแบบดื้อๆดื้อๆกันอะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้นะ ความแค้นล้วนๆเมื่อกี้นะครับ เลือดไม่พร้อมนะครับ ว้ายโดนขังวะเนี่ยว่าแล้วเชียว
Has been defeated.
เลือดไม่พร้อมเลือดไม่พร้อม ปิกาจูใช่ไหม แต่เขาก็น่ารักนะ <laughs> ใจอ่อนเลย ปาดให้หายสักครึ่งโทนหน่อยเดี๋ยวผมบินเข้าให้ ตอนนี้ก็ตามล่ามูหลากันอยู่นะครับ
An ally has been defeated.
ก็ไม่ได้สนใจอ่ะ ก็มาดิ
Shut down!
ก็บอกเลยก็ไม่ได้สนใจ ต้องบอกว่าเอาให้ลองนะ
Your team has destroyed a tower.
ยังเหลือน้องเนยอีกตัวหนึ่งครับยังไม่หายแค้นเลย มาลุมเราได้ไงใช่ไหมเราแม็กตัวน้อยๆตัวบางๆ ใช่ไหมใช่ไหม ทุกคนก็รู้ทุกคนเป็นพยาน ใช่ไหมใช่ไหม แต่ผมต้องเข้าโทนเพื่อหน้าที่นะครับ เรามีหน้าที่ล้วง carry อยู่ เรามีหน้าที่ล้วง carry อยู่นะ
You have defeated an enemy.
ไอ้ตัวไหนวิ่งตามผมปะเนี่ย อ๋อปิกาจูปิกาจู เห็นไหม เรามีหน้าที่ล้วง carry อยู่ โอ้โห ไม่มีใครเข้าเลย มาแล้วปาดปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก โอ้ไม่ได้สักตัว
Has been defeated.
ผมต้องกดไอ้นี่เนาะ ออทอก ลืมกดไม่ได้กดใช่ไหมออทอก ตาย5ตัวแล้ว <coughs> ตายเยอะที่สุดในทีมแล้ว โอ้ยผมว่าออกกันเพราะทำไมมันไม่นี่เลย ไม่ร้อนแรงเลย ไม่ได้ออก ลูกไฟไงลูกไฟมารายการของผมอะ ใช่ไหม บางทีชีวิตมันก็ต้องร้อนแรง ดูยางกับไฟเออร์อะ ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเขาวิ่ง ไปหามูหลากันทั้งหมดแล้วนะครับ5ตัวน่ะ ส่วนมากเขาวิ่ง5แล้วตอนนี้นะ ซึ่งเวลา ถ้าเขาแบบรวมอะค่อนข้างสบายในการแยกดันนะครับ ผมดันคีปขึ้นไปก่อน
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เฮ้ย
An ally has
มุลาตาย
An enemy has been defeated.
ปิกาจูอยู่ข้างหลัง
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
อ้ายอย่าตายอ้าวตาย อุ้ยมีแพนด้ามันแค้น
Keep an eye on Slayer.
เมื่อกี้ ไอ้หมีแพนด้ามันแค้น
Rally!
มันแค้นเราอะ
Defend the base.
คุณหลงซีแกแค้นผมด้วย คุณหลงซีเขาจะสมมติว่าถ้าอยู่แบบนั่งอยู่ข้างๆกันคุณหลงซีก็บอกพี่บิน ผมมาวิ่งตามอะคิดว่าผมทันพี่ไหมล่ะ
Slayer has been defeated.
เฮ้ย ยังเหลือน้องเนยหนึ่งตัวนะผมไม่ได้ลืมนะแค้นจริงนะ มากันฝ่าพวกมาลุมเรา แต่ผมต้องเข้าโทษไงเพื่อหน้าที่ไง ไอ้ฝั่งนู้นมันรวมห้า
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เฮ้ย
Punch him out!
ขึ้นไม่ได้
Retreat!
แต่ก็เตะกรอนไม่ต้องการวงการเวทเลยนะปิกาจูนะไม่ได้กลัวนะ
Follow me to the future!
ฝั่งนู้นเริ่มแยกแยกมากันนะเขาส่งทาร่ามาประกวดนะครับ เอ้ยไอ้คู่หูพาไปแล้วครับ
Child's play!
I'm coming to help.
นี่ไอตัวเนี้ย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  ตัวนี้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  มา เฮ้ยใครได้คิวใครได้คิวใครได้คิวโอ้ย ไม่ใช่เราไม่ใช่เรายังแค้นอยู่ยังแค้นอยู่ ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา มันต้องเป็นเราฆ่าไง
Retreat! It's all about me! Ultimate! Enemy double kill!
โอ้ย
Double kill!
มาดู วิธีการไล่ยิงนะโอ้ย
Defeated.
เจอเลเซอร์ฉีดเข้าไปนะครับ
Triple kill!
มันไม่ใช่เราไหมนะ
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ใช่เราไหม ถือว่าแก้แค้นสำเร็จไหมไม่สำเร็จเนาะ ครึ่งหนึ่งอะผมเนี้ย ผมถือว่าแก้แค้นได้ครึ่งหนึ่งก็เหลือครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะน้องเนยนะ ฆ่าเราสองตัว เราฆ่าได้ก็จริง แต่เราไม่ได้คิวอะ แค้นนะ
สยายปีก
โอ้ย เอาเรื่องนะครับ แฟบ หมุนตัวหนึ่งรอบไป คุณหลวงซีไม่ได้ MVP ได้ไงเนี่ย แม็กแจกแม็กแจก ครับขอบคุณมากๆขอบคุณคุณวิรยุทธ์มาทองมากๆเลยนะครับ หมอทอดรู้จักแม็กอะ